ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพันตำรวจโทประหยัดอินทนาศักดิ์นะครับซึ่งวันนี้ได้รับมอบหมายจาก พันตำรวจเอกชัยรินทร์แก้วสุวรรณผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางสะพานนะครับวันนี้ทาง สถานีตำรวจภูธรบางสะพานนะครับได้ดำเนินการโครงการจิตอาสาจราจรนะครับซึ่งโครงการนี้ดำเนินการโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรภาคเจ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็มอบหมายให้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางสะพานมาดำเนินการโครงการ จิตอาสาจราจรนะครับซึ่งการดำเนินการโครงนี้ก็เพื่อวัตถุประสงค์ก็คือการ ให้พี่น้องประชาชนนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับในในช่วงของเทศกาลสงกรานต์และในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมีการตั้งจุดตรวจนะครับมีการตรวจตามปกตินะครับเรียก ตักเตือนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับโดยเน้นเน้นรถจักรยานยนต์นะครับวันนี้ สำหรับผู้ที่ไม่มีหมวกหมวกหมวกนิรภัยสวมมาขณะขับขี่นะครับเราก็จะมีการว่ากล่าวตักเตือนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะแจกหมวกนิรภัยนะครับซึ่งหมวกนิรภัยนี้เราได้ รับมอบมามอบมาจาก ตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งนำมาแจก ให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอบางสะพานครับผม
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆของสผอ.บางสะพานครับขอชื่นชมมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่การแจกหมวกกันน็อกของเจ้าหน้าที่กันนะครับ ไปชมกันครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ต้นข้าวค่ะ
ต้นข้าวนะครับช่วงนี้ช่วงต้อนรับเทศกาลนะครับเจ้าหน้าที่จราจรนะครับสถานีตำรวจภูธรบางพานโดยการนำของผู้กำกับชัยลินนะครับแก้วสุวรรณ ก็วันนี้ต้องมีการจับหมวกนะครับแต่เนื่องจากวันนี้ไม่ใส่หมวก ไม่สวมหมวกนะครับก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จราจรก็จะว่ากล่าวตักเตือนนะครับหนึ่งครั้งและให้เราไปรับหมวกที่ ด้านที่เขาจัดตั้งไว้นะครับของจิตอาสา แล้วครั้งต่อไปถ้ายังเจออีกยังไม่สวมหมวกอีกจะดำเนินการขั้นต่อไปนะครับจาก เบาไปหาหนักนะครับวันนี้ก็วัฒนาดีจากสถานีตำรวจภูธรบางสะพานนะครับจากจราจรครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวขวาด้านนู้นเลย ครับผม
สวัสดีครับน้อง พอตำรวจเรียกรู้สึกตกใจไหมครับ
ตกใจค่ะ
ครับแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงพอได้หมวกแล้ว
ก็ดีใจค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะที่ว่า
ได้ไปแล้วอย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมใส่มาด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับมีความรู้สึกยังไงที่เจ้าที่ตำรวจเรียกว่ากล่าวตักเตือนในครั้งนี้ครับ
ก็ดีกว่าจับนะครับ ก็ดาวตักเตือน ดีครับ
และนี่แหละครับกิจกรรมดีๆของตำรวจภูธรสภ.บางสะพานครับ ขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับที่คิดโครงการดีๆนี่มาขับรถขับลาปลอดภัยครับใส่หมวกกันน็อกสวัสดีครับ